คันนี้นะคะจะเป็นภายใน Honda Civic ปี ศูนย์เก้า นะคะ คันนี้นะคะภายในคอนโซลจะเป็นสีดำนะคะ ภายในกว้างขวางมากเลยค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพลอยคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะปีศูนย์เก้า
คันนี้นะราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เองพี่แอลถูกมากๆเลยนะคันนี้
แล้วคันนี้ผ่อนเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะพลอย
คันนี้เริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยพี่แอลคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เองพี่แอลเงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวได้สบายๆเลยพี่แอล
โอ้โห ดีอ่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่เนอะพลอยเนอะ
ใช่มีโปรโมชั่นนะออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลย
สำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ แนะนำค่ะ โปรดีๆแบบนี้นะคะ ต้องรีบมาจองกันแล้วเนอะพลอยเนอะ
ใช่ ใช่ต้องรีบมาจองเป็นเจ้าของกันแล้วค่ะ
พลอยแล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าชอบคันนี้สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างอะ
ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก เจ็ด เก้า แปด แปด หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือสองรถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรี แล้วมีเพจอีกเพจหนึ่งนะคะ เป็นเพจเฉพาะของสาขาท่าม่วงนะคะ ชื่อเพจเต็นท์สมบัติสาขาท่าม่วงรถมือสองกาญจนบุรีค่ะ เราเข้าไปดูเข้าไปสอบถามได้ค่ะ